ครับผมสุริยาทองบุญมา กาญจนบุรีเขตสองครับผม
ครับผมอดิศรแก้วเส้งศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ ดิฉันนรินทร์รัตน์ศรีแก้วน้ำใส ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ยานีอาจหารจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อินทิราบุญวาทีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดค่ะ
ค่ะ นันประพัฒน์บันติเจริญโชติค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามค่ะ
ขวัญนภาจันดีค่ะ จากศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะก็ขออนุญาตอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะก็อาจจะมีการเตรียมข้อมูลสักเล็กน้อยนะคะแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะไปยังกลุ่มอื่นๆนะคะให้เตรียมไฟล์งานของท่านให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มใหญ่ได้เลยนะคะแล้วก็คณะกรรมการนะคะได้แจ้งมาเมื่อสักครู่นะคะว่า คณะกรรมการนะคะได้แจ้งเข้ามานะคะว่าจะนำเสนอแปดกลุ่มไปเลยนะคะแล้วท่านจะเติมเต็มทีเดียวนะคะ แจ้งเพื่อทราบนะคะก็ กลุ่มไหนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งไฟล์งานนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านส่งไฟล์งานเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะคะ
มีไมค์ปะ งั้นพี่ถือบอกบอก ขออีกรูปหนึ่ง สะกิด โทษนะคะพี่ขออีกรูปหนึ่งค่ะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ถือไมค์
ออกเดินทางสู่บุรีรัมย์ในฝันความสนุกเต็มไปด้วยพลังความสนุกจริงบุรีรัมย์เราสร้างความสุขท่องเที่ยวกีฬาสดใสรวมใจไปทุกทาง ความดีสู่ฝันยิ่งใหญ่ พลังของคนและใจศรัทธาเอาใจไทยเกรดไทยต้องมั่นใจบุรีรัมย์ในวันนี้ยิ่งใหญ่ มาสนุกกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกันยกซ้ายยกขวาและรวมพลังสร้างฝันในวันพรุ่งนี้บุรีรัมย์เติมฝันในหัวใจมาสนุกเรียนรู้ทุกฝันเติมเต็มหัวใจ จากความสวนเกษตรสู่พื้นดินแสนสุขเรียนรู้ว่าที่สถิตแบบพอเพียงบ้านสวนประกาศเด่นเติมแรงบันดาลใจสร้างความยั่งยืนในทุกก้าวของชีวิตเครือข่ายที่ร่วมใจทั้งครูและชุมชนมุ่งสร้างความดีมีทักษะในทุกคนสะพานแห่งการศึกษาเชื่อมใจไปทุกที่จับมือไว้แล้วไปด้วยกันก้าวไปกับความหวังของเราเอง มาสนุกกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกันยกซ้ายยกขวาและรวมพลังสร้างฝันในวันพรุ่งนี้บุรีรัมย์เติมฝันในหัวใจมาสนุกเรียนรู้ทุกฝันเติมเต็มหัวใจ อย่าหยุดฝันอย่าหยุดสร้างเติมไฟในหัวใจให้โลกรู้ว่าว่าเรามาบุรีรัมย์คือบอกที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ได้เชื่อมสัมพันธ์ทุกคนไปสู่เส้นทางที่สดใสวิทยามันบำรุงประสานเมืองกับล้ำค่าเส้นตะขอโบราณสะท้อนถึงวันเวลาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อนุรักษ์ให้ยืนยาวรู้ต้องมีดาวเกิดให้สะดุด จับมือไว้แล้วไปด้วยกันยกซ้ายยกขวาและรวมพลังสร้างฝันในวันพรุ่งนี้บุรีรัมย์เติมฝันในหัวใจมาสนุกเรียนรู้ทุกฝันเติมเต็มหัวใจ ละบาดพัฒนากับพี่ปีแต่ที่เด่นชัดใช้พัฒนานำทางสู่ความยั่งยืน ยู เอล ซี ของครูสร้างทีมเวิร์กที่โปร่งใสพัฒนาชุมชนและเด็กไทยเรียนดีมีความสุขไปพร้อมกัน เศรษฐกิจพอเพียงนำทางสู่ความสุขเชื่อมโรงเรียนกับชุมชนทุกก้าวไม่มีหยุดจากการเรียนรู้จริงสู่พลังแห่งอนาคตสร้างสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนที่หาเราด้วยรักและสามัคคีจับมือไว้และไปด้วยกันเดินทางไปเรียนรู้ทุกที่เพื่อจะมุ่งมั่นความรู้นี้เราจะนำมาพัฒนาประเทศไทยการศึกษาวันพรุ่งนี้สดใสและยั่งยืน มาสนุกกันอย่าหยุดสร้างต่อไปในหัวใจให้โลกรู้ว่าเรามาบุรีรัมย์คือบทเรียนความสุขที่เรียนรู้ได้เชื่อมสัมพันธ์ทุกคนไปสู่เส้นทางที่สดใส จับมือไว้แล้วไปด้วยกันยกซ้ายยกขวาแหล่งรวมพลังสร้างฝันในวันพรุ่งนี้บุรีรัมย์คือบทเรียนความสุขที่เรียนรู้ได้เชื่อมสัมพันธ์ทุกคนไปสู่เส้นทางที่สดใสที่อุทยานพนมรุ้งปราสาทเมืองปราสาทเมืองต้นลำแค่ ศิลปะของโบราณสะท้อนถึงวันเวลาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อนุรักษ์ให้ยืนยาวเรียนตอนนี้งามเปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยสองมือ มาสนุกเรียนรู้ทุกฝันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ให้สบายไกล ความสุขที่ยั่งยืน
เสียงปรบมือให้กลุ่มที่ห้านะครับ
ครับจากการที่กลุ่มที่ห้า นะครับไปศึกษาดูงานในสถานที่จริงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ้าวยืนให้ถ่ายรูปคล่องหน่อยนึง <laughs> นะครับ ก็จากการไปดูงานที่บุรีรัมย์นะครับก็ต้องขอบคุณนะทางผู้จัด สิ่งที่พวกเราได้รับมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการปรับ mindset ในการทำงาน ทุกคนยอมรับนะครับว่าการปรับ mindset ในการทำงานทำให้เกิดบุรีรัมย์โมเดลในต่างๆ จนบุรีรัมย์เป็นหนึ่งเนี่ยเกิดจากการปรับ mindset ผมจำคำหนึ่งได้เลยครับว่า ท่านเนวินพูดว่ากว่าเจ็ดปี ที่พูดกับอะไรนะคนรวย ใช่ไหมครับพูดกับคนรวยกว่าเจ็ดปี เสียกับเตียเนี่ย เสียกับเตียเนี่ยกว่าเจ็ดปี ที่เตียจึงจะยอมตามเสีย เพื่อที่จะปรับบุรีรัมย์เข้าด้วยกันคำพูดนี้เป็นคำพูดที่สำคัญนะครับการปรับ mindset ซึ่งเหมาะสมกับการจัดการศึกษาในปัจจุบัน ที่มันเป็น global citizen นะครับคือค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในทุกมิติที่จะทำเป้าหมายก็คือคุณภาพเรียนดีมีความสุขส่วนขั้นตอนวิธีการที่มาเนี่ยต้องหลากหลายแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือคุณภาพผู้เรียนนะครับ แล้วก็คำหนึ่งของท่านเนวินที่เรานำมาเป็นโมเดลนะครับ แปลก นะแปลกใหม่มีมาตรฐานสำคัญก็คือต้องพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน การพัฒนาการศึกษาก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราทำให้มีมาตรฐานแล้วพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน พัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนนะครับนะซึ่งจะประกอบด้วยการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ก็คือ วางแผนนะครับ เป็นการวางแผนเนี่ยอย่างยั่งยืนและสร้างแบรนด์เพื่อการเติบโต เราเห็นที่ เมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับ มาราธอนบุรีรัมย์มาราธอน นะ นะครับ เมื่อ ยี่สิบห้า ผมมีคุณหมอกฤษดานะครับ ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านวิทยากร ท่านศึกษาระยองเนี่ยคงจะรู้หมอกฤษดา เมื่อวานท่านลงโพสต์เลย นับครั้งที่หนึ่งถึงครั้งปัจจุบันท่านมีรูปของท่านทุกครั้งเป็นคุณหมอนะครับ เพราะนั้นการที่ทำแบรนด์เพื่อความเติบโต นวัตกรรมการศึกษาครับ การเรียนรู้ที่ขับเคลื่อน ด้วยเทคโนโลยีและวิธีการมีส่วนร่วม อันนี้ต้องยอมรับมากเลยครับ ยอมรับมากๆเลย นะบุรีรัมย์ยอมรับเลยว่าเทคโนโลยีกับการมีส่วนร่วมในขับเคลื่อนเนี่ยมาด้วยกันนะครับ ผมเห็นท่านเนวินขับรถมอเตอร์ไซค์คันสีเหลืองๆนั้นไปทั่วเก็บรายละเอียด เทคโนโลยีต้องยอมรับว่าที่สุดของที่สุดครับบุรีรัมย์มาราธอนครั้งนี้ใช้เทคโนโลยี ท่านไปวิ่งนะ ไปถึงลงทะเบียนใน ไลน์ Official ของเขา จะมีกล้องจับเลยครับ พอเริ่มออกวิ่งเนี่ยจะมีกล้องจับแล้วส่งเข้ายัง ไลน์ Official ของพี่เลยนะครับ อันนี้ใช้ในอย่างล้ำหน้านะครับ บูรณาการวัฒนธรรมใช้ภูมิปัญญา อันนี้คือสุดยอดมากเลยนะครับ การมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ การแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้มาหลอมรวมเป้าหมายหลักครับ สู่ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณกลุ่ม ที่ห้านะครับ ครับขอขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่ห้าอีกครั้งหนึ่งครับ ครับต่อไปเราจะแรนดอมเลยต่อเลยนะครับ